สวัสดีครับ อยู่กับผม Big Big ในช่อง Big Big Channel นะครับผมในวันนี้ผมจะมาแชร์ความรู้เกี่ยวกับโทรศัพท์กันอีกแล้วนะครับ เพื่อนๆเคยเจอปัญหาแบบผมไหมนอนนอนอยู่นอนหลับยากมากผมคนนอนหลับยากนะฮะแล้วก็ ช่วงกลางคืนก็จะมีเสียงแจ้งเตือนจาก ไลน์บ้างข้อความบ้างนะฮะมีคนโทรมาตื้อดือดึงตื้อดือดึงนะครับเราตกใจนะเราก็ตื่นมาแล้วก็ดันนอนหลับยากมากนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆ ตั้งค่ามือถือนะครับห้ามรบกวนเวลาเรานอนนะครับแบบอัตโนมัติกันครับไปดูวิธีกันเลย เพื่อนๆก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเลือกทั้งหมดไว้ด้วยนะครับเอาละครับเราจะมาดูวิธีการใช้โหมดห้ามรบกวนนะครับว่าใช้งานยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆปัดหน้าจอลงมาด้านล่างครับนี่อย่างนี้ครับเอานิ้วนะครับปัดลงมานะครับแล้วก็ดู ที่รูปฟันเฟืองตรงนี้นะฮะให้คลิกเข้าไปที่รูปฟันเฟืองครับนี่ ต่อไปนะครับให้เพื่อนๆหาแถบคำว่าการแจ้งเตือนนะครับให้คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เลื่อนหาดูแถบที่มีชื่อว่าห้ามรบกวนครับ ให้คลิกเข้าไปต่อครับมาเราก็จะมาดูแต่ละ เมนูกันว่าใช้งานยังไงนะครับ เมนูแรกนะครับห้ามรบกวนถ้าเราจะโยกสวิตช์เนี่ยพอเราโยกสวิตช์ปุ๊บ ตอนเนี้ยแน่นอนว่าจะไม่มีสิ่งใดมารบกวนเราอย่างเช่นการโทรเข้าหรือ ข้อความเข้าจะไม่มีเสียงนะครับ ตอนนี้ผมนี่ 5:18 น.นะครับเราก็สามารถนอนไปได้เลยนะครับ เสียงจะดังขึ้นได้1เสียงนะครับคือเสียงของการปลุกนั่นเองครับเสียงนาฬิกาปลุกตรงนี้นะครับ เราเปิดโหมดห้ามรบกวนเนี่ยเสียงอื่นจะไม่ดังเลยนะฮะเราปลุกไว้ตี 5มันก็จะดังตอนตี 5นะครับแต่การที่เราเปิดอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาปิดมันอีกนะครับในเวลากลางวัน ผม จึงมาแนะนำการตั้ง อัตโนมัตินะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ชอบ การนอนหลับแบบส่วนตัวในเวลากลางคืนนะครับวิธีการตั้งอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องมาปิดเปิดบ่อยๆนะครับ ผมปิดตรงนี้ไปก่อนนะฮะ ให้เพื่อนๆมาดูที่เมนูนี้ครับกำหนดการนะครับนอนหลับเนี่ยเห็นไหมให้คลิกเข้าไปครับ แล้วตั้งค่านะครับ เราจะให้เริ่มต้นเท่าไหร่ดีวันไหนเริ่มต้นตอนไหนดีผมเริ่มต้นตอน5 ทุ่มแล้วกันถ้าเรานอน5 ทุ่มนะครับแล้วสิ้นสุดก็คือตั้งค่าไปเลยนะครับตอนตี 5ของอีกวันหนึ่งนะฮะ โดยให้มันทำทุกวันนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงอาทิตย์ถ้าสมมุติว่า เราต้องการให้มันไม่รบกวนตอน วันที่เราจะทำงานก็คือตั้งแต่กลางคืนวันอาทิตย์นะครับจนถึง คืนวันพฤหัสนะครับ เราก็ติ๊กวันศุกร์และวันเสาร์ออกไปนะครับ คืนวันศุกร์เนี่ย ใครติ้งหน่องมาเราก็จะได้ยินทั้งคืนนะฮะ อย่างนี้ก็ได้นะครับ แค่นั้นเองครับ วิธีการตั้งค่านะครับ แล้วกดบันทึกครับ พอบันทึกเสร็จนะครับ ให้เพื่อนๆกดเปิดตรงนี้ฮะ เห็นไหมครับ พอเปิดณเวลาเนี้ยของผมมัน 5:20 เนี่ย โหมดห้ามรบกวนเนี่ย มันก็ขึ้นมาทำงานเลยนะครับ เป็นรูป ตัวนี้นะไอตัวเครื่องหมาย ห้ามเข้าเนี่ย stop เนี่ย สมมุติว่าผมตั้งไว้เที่ยงคืนเนี่ย ถ้าผมเปิดตรงตัวเนี้ย ห้ามรบกวนก็จะยังไม่ทำงาน ผมขอปิดก่อนแล้วกันนะครับ ปิดไปก่อนนะฮะ ผมจะเปิด เป็น เที่ยงคืนแล้วกันนะครับ เที่ยงคืน 5:50 ก็ได้อ่ะ 5:55 ผมกดบันทึกนะครับ แล้วผมก็เปิดนะครับ เห็นไหมครับ ว่าโหมดห้ามรบกวนเนี่ย มันยังไม่เปิด เห็นไหมครับ ก็ ใครทักอะไรมาก็มันยังสามารถแจ้งเตือนได้ ผมจะลองเอาเครื่องเนี่ย ส่งไลน์เข้ามานะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้มันยังแจ้งเตือนอยู่นะครับ แต่ถ้า มันถึงเวลา 5:55 แล้วเนี่ย โหมดตัวนี้จะปิดอ่ะผมลองตั้งค่าเป็น 5:22 แล้วกันนะครับ เพื่อดูว่ามันจะทำงานไหมนะครับ เรียบร้อยนะครับ บันทึกนะครับ ตอนนี้ผมก็รอ 5:22 นะครับ โหมดแจ้งเตือนผมจะทำงาน เห็นไหมครับ พอ 5:22 เนี่ย ผมไม่ได้คลิกเลยนะครับ มันทำงานอัตโนมัติเลยฮะ ส่วนตอนถึงตี 5เนี่ย มันก็จะปิดอัตโนมัติผมลองตั้งค่าเป็น ปิดให้มันปิดตอน 5:23 แล้วกันนะครับ เอาละครับ รอเวลานะครับ จนกว่าจะถึง 5:23 นะครับ มันก็จะปิดอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้ผมจะปล่อยหน้าจอไว้เลยโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เมื่อไหร่จะถึงเนาะ 5:23 รอต่อไป เห็นไหมครับ ห้ามรบกวนถูกกำหนดให้เปิดอยู่จนถึง 23 เรียบร้อยครับ พอขึ้น 23 ปุ๊บ มันก็ปิด เมื่อนั้นพอปิดปุ๊บ เราก็จะเห็นข้อความที่เขาส่งมากลางคืนนะครับ ที่แจ้งเตือนมานะครับ เราสามารถเปิดอ่านได้ครับผม ในวันนี้ Big Big ก็มีการแนะนำ ความรู้เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือมาเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Big Big ในช่อง Big Big Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ